สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านประธานจัดงานครับ คณะกรรมการจัดงานท่านผู้บริหารจากค่ายรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ขอต้อนรับครับเข้าสู่งานของเราในวันนี้กับช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ กับพิธีเปิด Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครับ เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมาก ๆ นะฮะและทุกท่านรอคอยมาก ๆ ผมแบมปฏิพัฒน์คูตระกูลครับ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก ๆ นะครับ เพราะว่านี่คืองานจัดแสดง รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และจัดมาอย่างยาวนานที่สุด นี่คือครั้งที่ 45 แล้วนะครับ และคราวนี้มาพร้อมกับธีมนี้เลยครับ The Mobility of Joyful Experience ครับหรือว่าประสบการณ์แห่งความสนุกกับทุกการเดินทาง แน่นอนครับ มันคือการเดินทางที่อยู่ในยนตรกรรมที่ทุกท่านนำมาจัดแสดงกันในวันนี้ แต่แน่นอนกับความสนุกของการเดินทางมาร่วมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าคราวนี้พิเศษกว่าปีไหนๆครับ เพราะว่าเป็นครั้งที่มีแบรนด์ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มาร่วมงานเยอะที่สุดรวมกว่า 49 แบรนด์ ทั้งแบรนด์จากฝั่งยุโรป จากญี่ปุ่น เกาหลี จีน อินเดีย และเวียดนามครับ รวมถึงสถานที่จัดงานครั้งนี้ต้องใช้คำว่ากว้างและใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเช่นเดียวกันนะครับ กว่า 180,000 ตารางเมตรครับ ให้ทุกๆแบรนด์ได้มา ให้ได้เห็นกันนะฮะถึงทั้งยนตรกรรมและเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดเลยนะครับ เป็นการตอกย้ำครับ ถึงการเป็นผู้นำ Exhibition ยานยนต์อันดับต้นๆของ Southeast Asia และของโลกใบนี้เลยนะครับ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนด้วยครับ นี่แหละฮะกับความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ แต่เพื่อทุกท่านได้เห็นถึงภาพรวมงานและความพร้อมของ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 เรามีคลิปวิดีโอมาให้ได้รับชมกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมครับ นี่แหละครับกับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ และเพียงเป็นการกล่าวต้อนรับและขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองประธานจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครับ ขอเรียนเชิญรับชมนะครับกับคลิปวิดีโอจากคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนาครับ
ในการจัดงาน Bangkok International Motor Show ทั้ง 44 ครั้งที่ผ่านมา เราได้มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าผู้ร่วมออกงานทุกบริษัท จะสามารถนำเสนอการจัดแสดงที่ดีที่สุด ให้กับผู้เข้าชมงานทุกคน ได้รับความรู้ความเพลิดเพลิน กับยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด ตลอดจนได้มีโอกาสที่จะเติมเต็มฝันของแต่ละคน ด้วยข้อเสนอที่ดีที่สุดจากผู้ร่วมออกงานทุกบริษัททำให้งานได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี นอกจากนี้การจัดงานในแต่ละปีจะมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยน และความก้าวหน้าของยนตกรรมที่มีผลต่อผู้ใช้ ตลอดจนสะท้อนภาพความสำเร็จของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในปีนี้เราจัดงานภายใต้แนวคิดประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง เพื่อเน้นย้ำว่าเทคโนโลยีต้องมาคู่กับอรรถประโยชน์ เพื่อเติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง และยังต้องคำนึงถึงความยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับประเทศ ทุกวันนี้เราคงไม่สามารถมองข้ามการแข่งขันในการเป็นผู้นำหรือการเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคอาเซียน ที่ปัจจุบันมีการแข่งขันอย่างสูง รวมถึงผู้ประกอบการค่ายยานยนต์ใหม่ๆ ที่ได้เข้ามาลงทุนในเมืองไทยอย่างมากมายในช่วงปีที่ผ่านมา ในปีที่ 45 นี้ ถือเป็นก้าวที่สำคัญของเราที่ได้ปรับตัวและสร้างโอกาสเพื่อรองรับกับตลาดยานยนต์ที่มีการขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเราได้ขยายพื้นที่การจัดแสดงของงาน Bangkok International Motor Show ไปยัง Hall 4 ทำให้พื้นที่รวมของการจัดงานในครั้งนี้มีมากกว่า 180,000 ตารางเมตร การขยายพื้นที่ในปีนี้เป็นแนวทางการขยายงานในแต่ละส่วนต่อไปในอนาคต เพื่อตอบสนองความต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ ของผู้บริโภค ซึ่งงาน Bangkok International Motor Show มั่นใจว่างานของเราเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย เป็นงานที่สนับสนุนการซื้อขายและสร้างความต้องการของผู้บริโภค รวมทั้งเป็นแหล่งรวมนวัตกรรม เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยที่หาชมได้ยาก ผมขอขอบคุณทุกค่ายยานยนต์และบริษัทต่างๆ ที่ให้ความเชื่อมั่น และสนับสนุนการจัดงานร่วมกับเราเสมอมาทำให้งาน Bangkok International Motor Show เป็นงานแสดงยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ในโอกาสนี้ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 เพื่อเติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง แสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย และร่วมกันพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนาด้วยนะครับ ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากท่านรองประธานจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับลำดับถัดไปครับกับช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนั่นก็คือพิธีเปิด Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญบุคคลสำคัญทั้งหลายที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ได้ขึ้นบนเวทีนะครับและร่วมกันทำพิธีเปิดนะครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านบริหารระดับสูงครับ President Kotsu Times Cha Company Limited Organizer of Osaka Auto Messe Mr. Toshiya Miyaki. ดร.ทัศน์อุดมธรรมภักดี Independent Director of Grand Prix International Public Company Limited. Independent Director of Grand Prix International Public Company Limited คุณกนกพันธ์จุนเกษม ขอเรียนเชิญท่านพลเอกดร.สุรพันธ์พุ่มแก้ว Independent Director of Grand Prix International Public Company Limited. Assistant to Chief Executive Officer and Chief Customer Officer, Grand Prix International Public Company Limited คุณปิยนุชแจ่มสิริพรหม Vice Chairman of the 45th Bangkok International Motor Show คุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนา Vice Chairman of the 45th Bangkok International Motor Show คุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา Executive Committee Grand Prix International Public Company Limited คุณรุจิโรจน์เอี่ยมลำเนา Up next, Vice Chairman of the 45th Bangkok International Motor Show คุณจาตุรนต์โกมลมิตร And up next, ladies and gentlemen, please join me in welcoming the chairman of the 45th Bangkok International Motor Show ดร.ปราจิน เอี่ยมลำเนาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เอาละครับทุกท่านอีกสักครู่เดียวเท่านั้นครับสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครับ ที่มีแบรนด์ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาร่วมงานเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์กว่า 49 แบรนด์ บนเนื้อที่ที่กว้างที่สุดกว่า 180,000 ตารางเมตรครับ Ladies and gentlemen, we are moments away from the launching of the 45th Bangkok International Motor Show. We'll be doing the countdown all together. เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ จาก 5 ถึง 1 หลังจาก 1 แล้วอยากให้ทุกท่านได้พูดพร้อมๆกันว่า go G O go นะฮะ Alright, ladies and gentlemen, we'll be doing the countdown all together from 5 to 1, and I'd like all of you to chant from the top of your lung, go. Are you ready? Ladies and gentlemen, from 5, 4, 3, 2, 1, go!
There you have it, ladies and gentlemen, the 45th Bangkok International Motor Show. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ขอเรียนเชิญท่านบริหารทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ เรามีช่างภาพอยู่ทางด้านบนด้วยนะครับ เหมือนทุกๆปีเลยนะฮะ มีโลโก้อยู่ทางด้านบนครับ เรียนเชิญทุกท่านมองไปยังโลโก้ได้เลยนะครับ เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ Please looks, we have the logo right there at the camera, right up. Look straight to the camera, big smile on your faces as we celebrate the mobility of joyful experience. Please hold your pose. เรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีสักครู่เดียวนะครับ เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ นี่แหละฮะกับ The Mobility of Joyful Experience ครับ เป็นจุดสตาร์ทความตื่นเต้นความเร้าใจ ความสุนทรีและสีสันที่เหล่าคนรักรถห้ามพลาดเด็ดขาดครับ บนเนื้อที่กว่า 180,000 ตารางเมตร งานเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ ยาวๆไปจนถึงวันที่ 7 เมษายน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะฮะ เรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีสักครู่เดียวนะครับ ขออนุญาตรอสัญญาณจากทีมงานนะครับ เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะฮะ เพราะนี่คือครั้งประวัติการเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยครับ A big big round of applause for all the executives on stage. Thank you so very much for your time. ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานและร่วมพิธีเปิดครับ